นะฮะต้นไม้สองชนิดนี้ผมว่าเป็นคนละชนิดกันนะฮะ ผมว่าอย่างนั้นนะครับนะฮะอันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่ง อันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าทั้งสองต้นเนี่ย ต้นนี้ทิ้งร่างนะครับทิ้งต้นไปแล้วนะฮะ แต่ว่าต้นนี้ขึ้นมาแทนนะครับ นะฮะกลมกลืนมากนะครับ เอ่อไม้ต้นเดิมนี้เหมือนกับว่ามันเปลือกมันผุผุไปนะฮะ แต่ว่าต้นใหม่นี้ขึ้นมาแทรกแทนนะครับทุกคน ต้นใหม่ที่เราเห็นก็คือ ต้นโพนะครับต้นโพนั่นเองนะฮะ เห็นไหมครับ แผ่กิ่งก้านสาขานะครับ เหมือนกับว่าเขาอาศัยเอ่อต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับ นะครับทุกคน อันนี้เป็นต้นไม้ต้นเดิมนะฮะนะครับ ผมดูแล้วก็เป็นไม้เนื้อแข็งอยู่นะครับ แต่ว่าต้นโพก็แทรกเข้ามานะครับนะฮะ ครับ ได้เห็นชัดมากนะครับอันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนี่อีกต้นหนึ่งนะครับคนละคนละต้นนะฮะ เป็นคนละชนิดกันนะครับ ต้นไม้นี้ก็จะอยู่ตรงบริเวณถนนท่าแพนะครับ